จ้ำม่ำเสียจริงละน้องเอ๋ย ไม่เคยเห็นใครจ้ำม่ำเท่า หยาดเยิ้มหยดย้อยไม่เบา อกตันเต่งตึงเอวเว้า จ้ำม่ำไม่เบาละน้องเข้าตำรา จ้ำม่ำเสียจริงนะน้องพี่ เชฟดีและโสภีเข้าท่า อวบอันผ่องพรรณและงามตา หน้าผากน้องโหนกนูละเต็มหน้า ให้ถูกกะตาละโสภาโสภี ยามน้องเดินสะโพกยะยัก พี่นึกรัก ตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บเอามาใฝ่ฝัน อยากเก็บเอามาใฝ่ฝัน ได้รักแจ่มจันทร์และเป็นแฟนพี่แล้วก็ดี จ้ำม่ำเสียจริงละน้องนาง ขาวจังละผิวดังสำลี บั้นท้ายและโยกย้ายยวนยี ลูกผัวน่ากลัวยังไม่มี จ้ำม่ำอย่างนี้แหละสวยดีละควันตา จ้ำม่ำเสียจริงนะน้องนาง ขาวจังและโสผิวดังสำลี บั้นท้ายและโยกย้ายยวนยี ลูกผัวน่ากลัวยังไม่มี จ้ำม่ำอย่างนี้แหละสวยดีควันตา